สวัสดีครับวันนี้เราจะพาทุกท่านมา ชม สำนักหลวงปู่ศรีเนนนะครับ วันนี้เราจะมา ซื้อ ผ่านไหว้ อัน ไหว้บูชาไอ บูชา พานน้ำแดงกุมารทองเจ้าสัวนะครับ นี่ตอนนี้ คิวยาวมากเลยนะครับ เราต้องมาต่อคิวนะครับ ดูนะครับ นี่เป็น อันของเล่นกุมารเจ้าสัวนะครับ นะฮะ นี่นะครับ มีของเล่นเยอะแยะเลยนะครับ ร้อนมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาจุดธูปกันก่อน จุดธูปกันก่อนนะครับ ภาวนานะครับ ท่องท่องอันนะ คาถากุมารเจ้าสัวนะครับ เรามาท่องคาถากุมารเจ้าสัวนะฮะ จุดธูปเจ็ดดอกนะครับ ขอกุมาร ขอกุมาร ข้าพเจ้า ตั้งนะโมสามจบนะครับ นี่เป็นห้องเก็บของเล่นกุมารนะครับ ดูนะครับของเล่นเพียบเลยนะครับ เยอะแยะนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ ตอนนี้เราจุดธูปแล้วเราก็จะไปนะ เราจะไปชมครับนี่นะครับ กุมารเจ้าสัวนะฮะ นี่นะครับ แล้วก็มา ปัก เทียนนะครับ น้ำแดงนะฮะ เป็นกุมารเจ้าสัว นะครับ ที่อัน วัด อันสำนัก หลวงปู่เณรนะฮะนะฮะ โอ้โหคนเยอะมากนะครับ
ไปไปไปเลยเร็วเร็วอย่าให้เขารอนะ เร็วเร็วเร็วเลย
คนเยอะมากนะครับ เราจะเข้าทางลัดไม่ได้ต้องเดินอ้อมกันนะครับ นะครับตอนนี้เราจะขึ้นไปไหว้นะฮะ ถ้าอันสำเร็จ เราก็จะกลับมาอีกครั้งนะครับ ขึ้นไปไหว้กุมารเจ้าสัวนะฮะ รับโชครับพรนะฮะ สาธุสาธุเฮงรวยๆนะครับด้วยกันนะครับ นี่นะฮะ ครับ สู้ไปด้วยกันครับ